สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชม ผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อบกพร่องของทางไฟฟ้าอีกชนิดหนึ่งนะครับ เราพูดไปแล้วนะครับในเรื่องของ เบรกเกอร์ว่าป้องกันการลัดวงจร วันนี้ผมจะพูดถึงการรั่วลงโครงครับ การรั่วลงโครงก็คือถ้าสาย L ของเราเนี่ยรั่วเข้าไปที่โครง ไม่ว่าจะเป็นโครงของมอเตอร์หรือเครื่องใช้ภายในบ้านก็เป็นตู้เย็น หรืออะไรครับหรือพัดลม หรือพวกกระทะไฟฟ้า แต่การรั่วลงโครงนั้นจะต้องเป็นสาย L ที่รั่วลงโครงนะครับถ้าสายนิวตันรั่วลงโครงตัวนี้จะไม่มีผลอะไร พอสาย L รั่วลงโครงที่เป็นตัวนำทางไฟฟ้าเมื่อไหร่ พอเราไปสัมผัสเข้าไปนะครับไฟที่รั่วลงโครงนั้นจะผ่านตัวเราและครบวงจรที่ดินนะครับทำให้เรา เกิดอาการชักกระตุก คือ ยกตัวอย่างเราเคยนะครับจับตู้เย็นแล้ว สะดุ้ง นั่นคือมีไฟรั่วลงโครงแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันนะครับถ้าเป็นในบ้านในบ้าน เราสามารถป้องกันได้สองแบบก็คือใช้ Earth Leakage Circuit Breaker ก็คือ อย่างเช่นที่เราได้ยินยี่ห้อ Safety Cut นะครับก็คือ พูดง่ายๆป้องกันเตือนก่อนวายวอดก็คือป้องกันชีวิตเรา แต่ Earth Leakage Circuit Breaker ย้ำเลยนะครับป้องกันไฟรั่วได้อย่างเดียวถ้าลัดวงจร Earth Leakage Circuit Breaker หรืออุปกรณ์ป้องกันไฟรั่วนี้จะไม่ทำงานนะครับเพราะว่าหลักการทำงานของมันก็คือ ถ้าไฟเข้า L กับ N เมื่อไหร่ ที่ไม่เท่ากันนะครับรั่วออกไปเนี่ย มันจะมีตัวที่เช็ค balancing ของกระแส L กับ N ถ้าไม่เท่ากันปั๊บมันจะทิปนี่คือหลักการทำงานของมัน เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าถ้าเรา ใส่อุปกรณ์ตัวนี้ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเรามีเด็กเล็กเด็กอะไรเนี่ยที่เดินคานเข้าไปแล้วไปเสียบ เอานิ้วไปจิ้มที่ปลั๊กเมื่อไหร่นะครับไฟก็จะรั่ว เบรกเกอร์ก็จะทิป เหมาะสำหรับที่ใช้ภายในบ้าน ไม่เหมาะสำหรับอุตสาหกรรมนะครับทำไมครับถึงไม่เหมาะกับการที่เราใช้ Earth Leakage Circuit Breaker กับอุตสาหกรรม เพราะว่าอะไรครับอุปกรณ์ในอุตสาหกรรมเนี่ยมีโอกาสรั่วได้หมดเลยถ้าเราใส่ Earth Leakage Circuit Breaker ที่เมนเห็นไหมครับพอมันรั่วปั๊บมันจะทิป เราปวดหัวตายเลยเรายังไม่รู้ว่ามันรั่วตรงไหนเพราะอุปกรณ์ไฟฟ้าในโรงงานอุตสาหกรรมมีเยอะมาก นะครับ ด้วยเหตุนี้เอง Earth Leakage Circuit Breaker ก็จะเหมาะสำหรับใช้ภายในบ้านเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใช้ในจุดที่อะไรครับ ที่เด็กเล็กๆมีโอกาสเข้าไปจิ้ม แล้วก็เกิดการลัดวงจร วิธีป้องกันที่ดีที่สุดนะครับของการใช้ป้องกันไฟรั่วก็คือการฝังกาวหลอดครับ จะฝังที่ข้างบ้านหรือฝังที่ข้างๆโรงงานก็ได้นะครับ ผมได้พูดไปแล้วเกี่ยวกับการการเดินสายดินแล้วก็การฝังสายดิน เพราะฉะนั้นมาตรฐานถ้าภายในบ้านก็คือ diameter สิบหก มิล แล้วก็ยาวไปอะไรครับสองเมตรสี่สิบนี่มาตรฐานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แล้วก็จุดระหว่างเบรกเกอร์กับสายดินต้องไม่ไกลกว่า สิบ เมตร แล้วก็สายดินที่เดินเข้าไปใน load center จะต้องมีขนาดไม่น้อยกว่า สิบหก ตารางมิล นี่คือมาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วที่สำคัญที่สุดถ้าเราเอา Earth Meter ไปวัดครับ จะต้องไม่สูงกว่า ห้า โอห์ม ระหว่างจุดเบรกเกอร์กับจุดที่เราฝังสายดินเข้าไป นี่คือวิธีป้องกันที่ดีสุดๆ เพราะอะไรครับ บางครั้งในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเรายอมให้ไฟมันรั่วบ้าง ไฟมันรั่วบ้าง แต่อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือมอเตอร์หรือเครื่องจักรต่างๆเนี่ยยังทำงานอยู่นะครับ แต่ถ้าเราใช้ Earth Leakage Circuit Breaker ปั๊บใส่เข้าไป สิ่งสำคัญที่สุดก็คือจะทำให้เราเป็นไงครับ ปวดหัวกับไฟรั่ว เดี๋ยวมันทิป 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 เพราะฉะนั้นจะไม่เหมาะครับในอุตสาหกรรมจะไม่นิยมใช้เลยนะครับ แล้ววิธีป้องกันตัวต่อไปก็คืออุปกรณ์ของเราต้องมี insulation อย่างเช่นอะไรครับ อย่างเช่นเครื่องเป่าผมนะครับ หรือสว่านรุ่นใหม่ๆก็เป็นสว่านที่มีโครงสร้างเป็นไฟเบอร์นะครับ เป็นฉนวน เมื่อไฟรั่วปั๊บมันจะไม่ผ่านตัวโครงของอุปกรณ์ไฟฟ้านั่นเอง เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอุปกรณ์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆที่ใช้ภายในบ้านหรือใช้ในอุตสาหกรรมก็ตาม จะมีโครงไม่เหมือนสมัยก่อนที่เป็นโครงเหล็ก เป็นตัวนำไฟฟ้าหรือโครงที่เป็นอลูมิเนียมก็ตามครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรครับ ก็จะใช้ในเรื่องของโครงที่เป็น insulation ทางไฟฟ้า หรือเป็นฉนวนทางไฟฟ้านั่นเองนะครับ เป็นพลาสติก เป็นไฟเบอร์ เป็นอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอะไรครับ ต้องเอา ตัว สายดินหรือ Earth Leakage มาใช้กับอุปกรณ์เหล่านี้ เพราะฉะนั้น นี่คือสามลักษณะที่ใช้ในการป้องกัน ไฟรั่ว ผมสรุปอีกครั้งนะครับการป้องกันไฟรั่วที่ดีที่สุดเลย ต้องฝังสายดินครับ นะครับฝังสายดินเพื่ออะไรครับเพื่อ เวลาไฟรั่วจะได้ไม่เกิดอันตรายกับตัวเรา อันที่สองก็คืออะไรครับใช้ Earth Leakage Circuit Breaker ก็คือ อุปกรณ์ Circuit Breaker ที่ป้องกันไฟรั่วโดยเฉพาะนะครับ อันที่สามก็คือ Insulation ก็คือตัวโครงที่เป็นฉนวน อันสุดท้ายอีกอันหนึ่งก็ แนะนำไว้ก็คือรองเท้าของเราครับสำคัญที่สุด จะเป็นต้องเป็นรองเท้าที่เราเรียกว่า safety shoe safety shoe ตัวนี้ทั้งจะมี insulation ที่ป้องกันไฟรั่วด้วยนะครับตัวที่รุ่นที่ดีๆเนี่ยนั่นหมายถึงพอเรามีไฟรั่วแล้วเราไปสัมผัสเนี่ยโอกาสที่ไฟจะรั่วลงดินเนี่ยไม่มีเลยเพราะว่าตัวรองเท้าเราเป็น insulation เพราะฉะนั้นช่างไฟฟ้าที่ดีนะครับช่างไฟฟ้าที่ดีย้ำเลย เวลาไปต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหลายห้ามถอดรองเท้า นะครับยิ่งใส่เป็น safety shoe ยิ่งดีใหญ่เลยเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราไปสัมผัสแล้วจะทำให้เกิดอันตรายไม่มี นะครับ ย้ำนะครับ Earth Leakage Circuit Breaker ป้องกันไฟรั่วอย่างเดียวลัดวงจรมันจะไม่ทำงาน เบรกเกอร์ธรรมดานะครับป้องกันการลัดวงจรอย่างเดียว ไม่ได้ป้องกันไฟรั่วย้ำครับไม่ต้องการไม่ป้องกันไฟรั่วเพราะฉะนั้น สองตัวนี้ทำงานแตกต่างกัน อันที่หนึ่งเบรกเกอร์ป้องกันการลัดวงจรถ้า L กับ N ช็อตกันปุ๊บ จะตัดทันที อันที่สองก็คือ Earth Leakage Circuit Breaker ตัวนี้จะป้องกันไฟรั่วเท่านั้นตัวนี้จะทิปเบรกเกอร์ไม่ทิปนะครับ ย้ำเลยนะครับตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ ช่างไฟฟ้าทุกคนจะต้องคำนึงถึง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้ที่ผมให้เกี่ยวกับเรื่องไฟรั่ว จะเป็นประโยชน์กับช่างไฟฟ้าหรือสำหรับครูอาจารย์ที่สอน วิชาระบบป้องกันทางไฟฟ้า ครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับถ้าสนใจมาเรียนที่เราวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีก็ ยินดีต้อนรับนะครับเรามีโครงการช่วยเหลือเด็กยากจนจบม สาม นะครับจบม สาม มาเรียนที่เราระดับปวชสามปีไม่เสียค่าเทอมไม่เสียค่าหอพัก นะครับและที่สำคัญที่สุดเรียนที่นี่เหมือนเรียนที่เยอรมัน เราเน้นปฏิบัติเรียนปฏิบัติสี่วัน ทฤษฎีแค่วันเดียวแล้วเป็นทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับงานที่เขาจะเรียน เพราะฉะนั้น ถ้าใครต้องการนะครับ สนใจมาเรียนที่เราก็ตามที่อยู่นี้เลยครับติดต่อมาเลย หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะได้ประโยชน์กับผู้ผู้รับชมทั้งหลายเกี่ยวกับความรู้ระบบ ไฟรั่วในครั้งนี้ขอบคุณมากเลยครับ